เป็น everest สปอร์ตรุ่นที่พร้อมแพ็กเกจนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.0 ลิตรนะครับตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดก็เพียงพอเลยนะครับ 405 นิวตันเมตร ชุดแต่งนะครับก็ทำเป็นสีดำคุมโทนหมดเลย ฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะเปิดได้ 3 ที่กด double click ที่ตัวรีโมทแล้วก็จากคอพวงมาลัยหรือว่าจะบีบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ วันนี้กุ้งพามาดู Everest Sport นะครับ คันนี้เป็นสีดำเป็น Everest Sport รุ่นที่พร้อมแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินเดินหน้าถอยหลัง หรือว่าระบบประคองรถให้อยู่ในช่องทาง Adaptive ที่เป็น Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ครบหมดเลย เป็นฟังก์ชันที่มีเทคโนโลยีเหมือนตัวท็อปเหมือนตัว2ล้าน2หรือว่าตัว Platinum เลยนะครับ ก็คือเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ก็จัดมาให้กับรถคันนี้ทั้งหมดเลย เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ตัวนี้สปอร์ตนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดก็เพียงพอเลยนะครับ 405 นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวแรงม้าแรงบิด จับคู่มากับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับ น้ำมันที่เติมก็เป็นดีเซลนะครับสำหรับตัวนี้สีดำเงาเงาฉ่ำๆชุดแต่งนะครับก็ทำเป็นสีดำคุมโทนหมดเลยแบบคันนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย กุญแจนะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้ กุญแจจะเป็นแบบนี้ทั้ง 2 ดอกเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีกุญแจฉุกเฉินซ่อนอยู่ด้วยกุญแจฉุกเฉินก็คือเวลาเราบีบเนาะก็คือจะดึงออกมาได้ อันนี้เวลาในกรณีแบตหมดเนาะก็สามารถดึงออกมาเปิดประตูตัวรถได้ แล้วก็เอากุญแจตัวนี้ไปวางในเก๊ะซึ่งจะมีช่องวางอยู่ให้เราสตาร์ทฉุกเฉินได้นะครับสำหรับในกรณีแบตหมดนะครับกุญแจนี้ก็สามารถล็อกปลดล็อกแล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับ โดยการกด 2 ทีก็เปิดฝาท้ายได้นะครับผมในส่วนตัวชุดแต่งคันนี้หลักๆ ก็จะเน้นไปในเรื่องของชุดสเกิร์ตรอบคันแล้วก็แม็กยางนั่นเองนะครับชุดสเกิร์ตก็จะเป็นสเกิร์ตของ Victor จริงๆสเกิร์ตเนี่ยจะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันสำหรับสเกิร์ตที่นิยมแต่งกันไม่ว่าจะเป็น AKC Victor หรือว่าเป็นตัว Roadman นะครับก็คือสามารถระบุเลือกมาได้ดีไซน์ก็จะต่างกันนิดหน่อยในส่วนของตัวสเกิร์ตที่อยู่ด้านหน้านะครับชุดแต่งด้านหน้าเอาที่เป็นตัวเด่นที่เวลาลูกค้ามองและสังเกตเห็นเลยเริ่มต้นก็คือตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้เราเรียกว่ากระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะกระจังหน้าเดิมของ Ford จะเป็นโลโก้วงรีมีขีดตรงนี้ก็มีโลโก้วงรีคำว่า Ford อยู่ตรงกลางเนาะแต่อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปมาตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับอยากได้เป็นสีอื่นก็สามารถระบุมาได้นะครับถ้าไม่ได้ระบุสีหรือว่าอะไรต่างๆสีก็จะเป็น basic พื้นฐานจะเป็นสีออกเงินๆแบบนี้นะครับผม ตัวม้าบอกแล้วว่าทำสีได้กระจังหน้าอยากเปลี่ยนเป็นแบบอื่นภาษาอังกฤษ FORD หรือว่ามีแค่ลาย CC แบบนี้ไม่มีรูปม้า หรือว่าไม่มีตัวเล่นสีตรงนี้ก็ระบุมาได้นะครับ เพราะว่าตัวกระจังหน้ามีหลายแบบสามารถ match กับตัวชุดสเกิร์ตได้เหมือนกันนะครับผมกระจังหน้าก็จะมีไฟ 3 จุดตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟ 3 จุดก็จะมีให้เลือก 2 สี สีเหลืองและสีขาวนั่นเอง อย่างตัวนี้จะเป็นสีขาวเป็นไฟ LED นะ ตอนกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมากเลย ถ้าเกิดเราขับรถอยู่บนท้องถนนแล้วเห็นไฟ 3 จุดเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยว่า 100% เกือบจะเป็นรถฟอร์ดนะเพราะกระจังหน้าส่วนใหญ่ของฟอร์ดแต่งก็จะมีไฟ 3 จุดหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นไฟแบบ Blue Eye ไฟแบบ Blue Eye ก็คือจะเป็นไฟตัวนี้นี่มันจะมาพร้อมกับกระจังแต่งนะกระจังเดิมของโรงงานจะไม่มี อันนี้จะเป็นกระจังแต่งเท่านั้นถึงจะมี มันก็มีหลายตัวนะกระจังหน้าที่เป็นตัว Blue Eye คล้ายๆตัวนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆ ก็มีนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนก็คือสามารถ request และระบุมาได้อยู่ที่ความชอบ เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านก็จะชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของตัวไฟหน้ารถสปอร์ตนะครับให้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับเป็นลำแสงสีขาวนะตัวนี้ยิ่งมืดยิ่งสว่างยิ่งเคลียร์นะครับ มีไฟออโต้เปิดปิดให้เองอัตโนมัติเวลาแสงสว่างเพียงพอและไม่เพียงพอด้วยนะครับ ยังมีในส่วนของฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าไฟหน่วงเวลา เวลาเราล็อกรถปุ๊บเนี่ยไฟหน่วงเวลาจะหน่วงไว้ให้ 20 วิให้เราเดินเข้าบ้านแล้วไฟหน้าจะตัดลงนี่เป็นออปชันของตัวไฟหน้าที่ให้มาแบบเยอะเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนี่ daytime running light ที่เป็นสีขาวๆเด่นๆ ที่เป็นรูปตัวเหมือนตัว C เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นไฟที่วิ่งกลางวันนะครับทำให้เราสังเกต ไม่ใช่เราดิทำให้เพื่อนร่วมทางสามารถสังเกตเราได้ง่ายนะครับ เวลาเราขับไปหมอกเยอะควันเยอะต่างๆ เขาจะได้เห็นว่าเอ้ยมีรถวิ่งตามหลังมานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับตัวไฟที่เป็น daytime running light เนาะครอบไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อยทำเป็นสีดำด้วยนะ ปกติครอบไฟหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีด้าน แต่เนี่ยเราทำเป็นสีดำเงาให้นะครับ นี่ก็สวยแบบนี้เลย เป็นสีดำแบบกลมกลืนกันหมดเลยนะครับสำหรับตัวชุดสเกิร์ตชุดสเกิร์ตถ้ามองแบบเด่นๆ ก็คือจะเป็นชิ้นใหญ่เนี่ยครับก็คือเป็นตัวข้างล่างย้อยลงมาตรงนี้เนาะนี่ก็คือเป็นชุดสเกิร์ตทั้งหมดเลยนะครับชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์นะครับตัวนี้ก็จะเว้าตัวเซ็นเซอร์ไว้นะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยยังใช้งานได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับพวกนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เว้าไว้ พวกเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง พวกระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยเบรกได้ยังใช้ได้เหมือนเดิม กล่องเรดาร์ที่เป็นตัวช่วยกะระยะทางอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัวสเกิร์ตไปบังเนาะก็ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับสำหรับตัว เรื่องของเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ยังใช้ได้เขาเรียกว่า full option เหมือนเดิมเลยนะครับ คิ้วล้อนะครับจะเป็นคิ้วประมาณ 3 นิ้วครึ่ง ก็จะเป็นสีดำเงาเนาะอันนี้เป็นงานทำสีเหมือนกันนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อ มีใส่คิ้วล้อไปแล้วแน่นอนก็ต้องมีเปลี่ยนแม็กกับยาง ยางเดิมจากโรงงานก็เป็นไซส์ 20 แต่ว่าเปลี่ยนให้ก็เป็นไซส์ 20 เหมือนกันนะครับ แต่มันจะต่างกันตรงนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้ายาง แล้วก็ในส่วนของตัวลักษณะของตัวดอกยาง ยางเดิมของโรงงานจะเป็นยางวิ่งทางเรียบอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทางนี้ทางนี้นิดนึงนี่ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือยางเดิมของโรงงานนะครับ จะเป็นไซส์หน้ายางจะเป็น 255 นะครับ แล้วก็แก้มขนาด 55 เป็นแม็ก 20 แต่ว่าดอกจะเป็นแบบ highway terrain เน้นวิ่งทางเรียบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูยางที่เปลี่ยนไป ยางที่เปลี่ยนก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็น Bisenti นะครับตัวนี้เป็นยางไทยเนาะเป็นยางลักษณะแบบ all terrain ดอกยางจะใหญ่กว่าเหมือนใหญ่กว่าตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้ดอกยางใหญ่กว่า ก็คือง่ายๆลุยได้อเนกประสงค์มากกว่า on-road ได้ off-road ได้นะครับสำหรับตัวยางแบบ all terrain แล้วก็หน้ายางตัวนี้จะกว้างอยู่ที่เนี่ยครับ275 หน้ายางก็คือตัวที่อยู่ด้านกว้างตั้งแต่ซ้ายในถึงนอกตรงนี้หน้ายางนะครับก็คือ 275 กว้างกว่าเดิมนะครับยางเดิมจากโรงงานที่ให้ดูเมื่อกี้เป็นขนาดหน้ากว้างเนี่ย255 แล้วก็แก้มเป็น 55 อันนี้ก็แก้ม 55 เหมือนกันแต่หน้ายางกว้างกว่านั่นเองสำหรับยางที่เปลี่ยนไปนะครับเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วแม็กจะเป็นสีดำเงาดำด้านหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถระบุได้ เพราะว่าก่อนที่เราจะติดตั้งอันนี้เดี๋ยวผมส่งแบบให้ดูก่อนว่าชอบแบบไหนนะครับสำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กและยางเนาะด้านบนนะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับดำเงาเนาะนะครับตัว Everest Sport จะเป็นดำเงาหมด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันของกล้อง 360 องศารอบคันเนี่ยจะมีกล้องในส่วนตัวนี้สังเกตง่ายนะครับสำหรับตัวรุ่นไหนที่มีกล้องรอบคันบ้างก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับแสดงว่ารุ่นนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศารอบคันเหมือนกันนั่นเองนะครับระบบเปิดประตูตัวรถนะครับกุญแจนะครับกุญแจไม่ต้องเอามากดหรืออะไรกุญแจใส่กระเป๋าไว้ได้เลยแล้วเราสามารถเปิดรถก็คือทำแบบนี้ได้เลยนะครับรถก็จะปลดล็อกให้แต่ถ้าเกิดเราแตะปุ๊บ รถก็จะล็อกนั่นเองสำหรับในเรื่องของการเปิดปิดประตูตัวรถนะครับจะเป็นแบบ Keyless Entry แล้วก็ตัวนี้รองรับการสตาร์ทรถผ่านแอปโทรศัพท์นะครับก็คือ Ford Pass ก็คือก่อนที่เราจะปล่อยรถเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะมีการติดตั้งแอป Ford Pass ให้ที่สามารถรองรับการสตาร์ทรถจากระยะไกลได้ อยู่ข้ามจังหวัดก็ได้นะครับ ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถสตาร์ทได้ สตาร์ทได้ดับได้ดูได้ว่ารถอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถตรวจเช็คศูนย์บริการที่อยู่ใกล้ ๆ ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันของตัว Ford Pass นะครับราวหลังคาด้านบนก็จะเป็นสีดำนะครับสปอร์ตจะให้เป็นสีดำหมดเลยนะครับ เบ้ารองมือจับกันรอย อันนี้ก็ติดตั้งให้ทั้ง4ด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถในกรณีเราเล็บยาวเนาะเผื่อบางทีจับไปแล้วมันจะโดนสีรถอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็ช่วยได้ เพราะถ้าเกิดตัวเบ้ารองมือจับเป็นรอยเยอะเราก็แค่ เปลี่ยนนั่นเองก็คือจบเลยสำหรับตัวเบ้ารองมือจับกันรอย ด้านท้ายของตัวรถนะครับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์เหมือนกันเห็นไหมฮะนี่สเกิร์ตของวิกเตอร์ด้านหน้าก็ใส่สเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหลังคงใส่สเกิร์ตค่ายอื่นไม่ได้อยู่แล้วต้องใส่วิกเตอร์นะครับผมก็จะเป็นของวิกเตอร์ตรงนี้ถ้าไม่ได้ทำสีหรือว่าไม่ได้ระบุมานะครับตรงนี้จะเป็นสีเงินนะแต่อันเนี้ยทำเป็นสีดำให้ทั้งคันก็คือเป็นคุมโทนนั่นเองสีดำหมดเลยนะครับชุดสเกิร์ตที่อยู่ด้านหลังใส่แล้วมันก็ลงตัวนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ตัวสเกิร์ตด้านหลังมันจะดูมนๆดูกลมๆยังไงไม่รู้อ่ะในสายตาที่กุ้งมองนะแต่ถ้าเกิดเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะมีเหลี่ยมมีสันมันดูลงตัวขึ้นนะครับแล้วก็ไฟด้านหลังของตัวรถนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ LED Signature จะเป็น ไฟลักษณะพิเศษของ Everest นั่นเองก็จะมีไฟ LED ที่คล้ายๆรูปตัว C ตรงนี้แล้วมีไฟขีดๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย รุ่นที่ได้ไฟ LED Signature สวยๆ แบบนี้ก็จะเป็นสปอร์ตขึ้นไปนะครับ ก็ตัวอะคริลิกก็เป็นอะคริลิกคำว่า Everest ก็จะระบุอยู่ด้านหลังนะครับ ฝาท้ายนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะ เปิดได้ 3 ที่กด double click ที่ตัวรีโมทแล้วก็จากคอพวงมาลัยหรือว่าจะบีบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ ฝาท้ายจะมีระบบป้องกันการหนีบด้วยนะครับ anti jam นะครับมีให้เลยนะครับ แล้วก็เบาะแถว 2 เบาะแถว 3 เป็นแบบพับเรียบนะ ก็คือเวลาเราพับลงไปเนี่ยก็คือเราสามารถเอาที่นอนปิกนิกมาปู แล้วก็สามารถนอนได้เลย ในกรณีที่ว่าเราเดินทางไกลกัน 2 คนแล้วมีเด็กเล็กจะนอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถพับเรียบและนอนได้เลยนะครับสำหรับตัวภายในเบาะแถว 2 แถว 3 แบบพับเรียบนะครับ ด้านในนะครับเอกลักษณ์ของ Ford Everest ทุกรุ่นเลยจะได้ดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังเดินด้ายสีดำมานะครับสำหรับตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานการสั่งพวกฟังเพลงหรืออะไรต่างๆนะครับ จากตัวโทรศัพท์ได้เลย หรือว่าจะใช้งานคำสั่งเสียง หรือว่าระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางอะไรต่างๆ ก็สามารถควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction พวงมาลัยไฟฟ้าปรับขึ้นลง 4 ทิศทางนะครับ ฝั่งคนขับก็จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เราสามารถตั้งค่าเมนูต่างๆ จากตัวนี้ได้เลยนะครับ เมนูที่เราเรียกว่า 3 ขีดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเมนูของตัวรถ นี่ตัวนี้ครับ ก็เราสามารถใช้งานต่างๆ ได้เลย ภาษาตัวรถก็มีให้เลือกนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ แล้วดูเบาะหนัง อันนี้เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย เดินด้ายสีดำมานะครับสำหรับตัว Everest Sport จะเดินด้ายสีดำนะครับผม เบรกมือไฟฟ้านะครับ โหมดการขับขี่ 4 โหมดก็คือมีให้เลือกจากตรงนี้เลยนะครับ ระบบเขาเรียกว่าระบบ Auto Start Stop ปิดเปิดจากตัวสวิตช์ได้เลย ก็คือตัวนี้มีระบบป้องกันรถพลิกคว่ำแล้วก็มี ESP ที่ควบคุมการทรงตัวของตัวรถด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ออปชันความปลอดภัยและเทคโนโลยีนี้ก็ถือว่าครบครันเลยนะครับ ที่ชาร์จแบบไร้สายก็คือเอาโทรศัพท์วางตรงนี้สามารถชาร์จได้เลยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์โทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะ ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับผมครบครันนะครับผมหน้าจอกลางตัวนี้จะเป็นขนาด 10.1 นิ้ว จอใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเอาแผนที่ของโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอของตัวรถได้เลยนะครับ อเนกประสงค์มากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้ Ford Everest สักคันหนึ่งนะครับ รุ่นไหนต่างกันยังไงโทรมาสอบถามกุ้งได้ หรือว่าจะดูใน playlist ของกุ้งก็ได้นะครับ เพราะว่ากุ้งก็มีรีวิวอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สามารถดูออปชันได้ หรือจะตามไปดูในช่อง YouTube ของกุ้งก็ได้นะครับ YouTube ของกุ้งก็จะเป็น Jiraphat Ford นะครับ สามารถพิมพ์หาในช่อง YouTube ได้เลย ก็จะมีเนื้อหาแบบละเอียด ไม่ว่าจะเป็นสเปคเดิมๆ เป็นยังไง แล้วก็แต่งแต่ละแบบเป็นยังไงนะครับ หน้าตาประมาณไหนนะครับสำหรับคลิปนี้กุ้งพาดู Everest สปอร์ตสีดำแต่งคุมโทนดำทั้งคันเป็นดำเงาเนี่ยแบบคันนี้เลยสวยๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้กุ้งประมาณนี้ขอบคุณมากครับ